สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ฮะอาจารย์ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
มีใครขอขึ้นบ้างไหมหรืออาจารย์จะไปเที่ยวรับใครมาส่งแล้วเก็บตังค์ได้ปะ
โอ้อยากรับใจจะขาดบางทีไม่เห็นเขาโบกเลย
เหรอ
ก็ว่าเนี่ยจะไป
อาจารย์มอเตอร์ไซค์อาจารย์เท่ออก
ส โอ้ยมันเก่าพี่
อ๋อก็แต่อาจารย์ไม่มีเสื้อวินใช่ไหม
ไม่มีมันแพง
อ๋อเหรอ
<laughs> ทีนี้ก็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 เห็น
แล้วเขาต้องมีเสื้อวินใช่ไหมถึงขับได้
เห็น อ่าขับยังไงก็ได้ฮะแต่อย่าให้เขารู้ฮะ <laughs> นะครับแต่ตอนนี้ก็มีบริการใหม่ๆนะครับก็อย่าง
เออ
Grab Bike นะครับ Grab Bike เนี่ย
Grab Bike ก็คือ Grab Taxi
ขอโฆษณาให้เขาหน่อยเป็น Grab Taxi ที่เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็
ไม่ต้องโฆษณาแล้วฮะรู้สึกเขาถูกปิดไปแล้ว
แล้วก็มีทั้งที่ เป็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นทั้ง
Grab Bike อะ
ส่งของ
ไม่เห็นมีการ Grab Bicycle บ้างเลย
พี่จะไปซ้อนไหวฮะ เขาเรียกพี่กว่าพี่ปั่นไปถึงเนี่ยนะฮะพี่ก็นั่งเข้าไปสักครึ่งคันละ
อ๋อ เออ
แล้วเดี๋ยวเมียพี่ยังเดินตามไปดูอีกเนี่ยทำไงเนี่ย
Grab ซาเล้งเดี๋ยวผมว่า
เออไม่แน่ในอนาคต
เออ Grab ซาเล้งเนี่ยน่าจะได้เลยเออเราทำธุรกิจกันไหมอาจารย์
อาจจะมี Grab ซาเล้ง นะครับ แล้วต่อไปอาจจะมี Grab มาอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
โอ้ไม่ไหวมั้ง
Grab ช้างอย่างเงี้ยฮะ
Grab ช้างเออ
ออกแนวใหม่นะครับ Grab มา
เออ
Grab ช้าง
อืม
นะครับก็ Grab เป็นเกวียนอ่านี้ใครอยาก
เออ
slow life
ก็เราก็ใกล้แล้วล่ะ ประเทศไทยอ่ะ
อ่านะครับคือจริงๆเราคุยกันเรื่องวันนี้เนี่ยนะครับก็คือมันมีประเด็นสองประเด็นนะครับว่าได้เรื่องของการจัดระเบียบนะครับซึ่ง
รถสาธารณะ
ครับของท่านคสชนะครับซึ่งผมก็งงนะครับเพราะว่าตอนที่
อาจารย์เข้ากรมการขนส่งทางบก
แต่ว่าตั้งแต่วันแรกแรกที่ทำรัฐประหารเนี่ยเขาก็เรียกประชุมรถตู้นะครับผมจำได้เพราะว่าที่ประชุมเนี่ยเป็นที่เดียวกับที่เขาชวนผมไปกินกาแฟผมจำได้
ใช่ใช่แล้วมีการจัดด้วยนะ มีการจัดด้วยนะรถตู้จอดใต้ทางด่วนตรงไหนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปจอดอนุสาวรีย์ชัยไม่ได้
ใช่ ใช่อันนั้นเป็นผลงานแรกๆ
อ่า
ผลงานยุคแรกที่ทำควบคู่
ซึ่งก็ดูจะได้ผลไหม
ควบคู่ไปกับไอ้อะไรล่ะลอตเตอรี่แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีการประเมินผลมากน้อยแค่ไหน
ก็ลอตเตอรี่ตอนนี้ก็ไปต่อคิวหน้าหน้าเอทีเอ็มกันไง
แต่ว่าลอตเตอรี่โอเคฮะฮะ
ไปต่อคิวหน้า เอที เอ็มเพื่อกดให้ได้โควต้าตัวเอง
ทำไม อ๋อโอเคทีนี้ ประเด็นก็คือว่ามันมีข่าวว่ารัฐบาลขู่จะยกเลิกรถตู้สาธารณะแล้วก็ Grab Bike แต่ว่ารถตู้สาธารณะเนี่ยก็คือมันมีประเด็นปัญหามานานแล้วล่ะครับเรื่องรถตู้เป็นสิบ สิบปีแล้ว
อ่า
ก็ต้องมาดูนะครับว่ารัฐบาลนี้จะ ขยับอะไรได้มากน้อยแค่ไหนแล้วทำไมต้องขยับด้วย
ไม่แล้วแล้วเหตุผลที่เขาจะยศ เออทำไมอ่ะอาจารย์ก็มันก็เรื่องเดิมๆขับไม่ปลอดภัยขับด้วยความเร็วสูง
นะครับ เหตุผล ครับ ครับ
เอ่อไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
เอ่อจริงๆแล้วตอนเนี้ยเขารถตู้เนี่ยคนที่นั่งรถตู้จะต้องมีเข็มขัดนิรภัย
ครับ
ก็ไม่มีการบังคับใช้อย่างจริงจังหรือบางคันก็ยังไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ทีนี้ก็เอาหลักการง่ายๆครับ
แต่รถตู้ยังไม่ระเบิดเหมือนเรือ
ครับเราเราจะพูดกันในเรื่องของประเด็นที่ไม่ได้ดราม่ามากนะครับก็คือว่าไม่ใช่ว่าจะให้เลิกขับรถตู้ซะทีเดียวแต่ว่ามันมีเงื่อนไขเรื่องความปลอดภัยแล้วก็มีเงื่อนไขที่ห้ามวิ่งเกินสามร้อยกิโลเมตรแต่มีคนที่ทำเรื่องนี้เกินนะครับแล้วก็มีการจะไล่จับนะทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้ว
อืม
มันจะมีทางออกยังไง นะครับคือ
จ่ายตังค์ไง
คงไม่มี คงไม่มีใครแบบ
จ่ายจ่ายใต้โต๊ะไง
ลบเล้าอยาก
จ่ายใต้โต๊ะไง
คงไม่มีใคร
ทางออกจ่ายใต้โต๊ะ
คงไม่มีใคร
ไม่ได้เหรอ
ได้ครับมันไม่ควรจะมาสนับสนุนกันนะฮะ
อ๋อผมผมตั้งข้อสังเกตนะผมไม่รู้หรอกว่าจริงๆเป็นยังไง
อ่ะ แต่ว่าเรื่องสำคัญเนี่ยนะครับก็คือว่าเอ๊ะถ้าเราไปไล่จับเขาอย่างเดียวเนี่ยทางออกอื่นมันคืออะไร
อืม อืม
นะครับเพราะว่ารถตู้กับ Grab Bike ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างป้ายดำนะอธิบายง่ายๆนะครับมันน่าจะมาจากหลักการที่คล้ายกันก็คือว่าระบบขนส่งสาธารณะของเรามันไม่ดีพอ
มีช่องว่าง
นะครับมันทำให้เกิดตลาดเหล่านี้นะครับ
ซึ่งเป็นตลาดเสรี
ครับอย่างมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าปากซอยกับคนในซอยมันลึกนะครับฉะนั้นคนเนี่ยเดินไม่ไหว
อืม อืม
ก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ
อืม
จุดกำเนิดของมอเตอร์ไซค์รับจ้างจริงๆเกิดที่แฟลตทหารเรือนะครับตรงเย็นอากาศนะครับเพราะว่า
อืม อืม
มันไกลกว่าจะเดินมาถึงถนนใหญ่นะครับคนคนที่เป็นทหารเองนะครับก็เลยร่วมรวมตัวกันนะครับขับส่งลูกๆหลาน
ก็เลยถาเป็น ก็เลย อ๋อก็เลยเป็นประเพณีที่ทหารจะคุมวิน
ๆโอ้ไม่ใช่ฮะอันนี้พูดให้ฟังเฉยๆว่าตาม
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
การศึกษามานะครับทีนี้
เออเออ
รถตู้เนี่ยนะครับมันก็เป็นรถทัวร์ซ่อนรูปกันมานานแล้วนะครับคนจำนวนมากซึ่งเดินทางเข้ากรุงเทพที่เขาเรียกว่า day trip ทุกวันที่เข้ามาเนี่ยนะครับ daytime population ของกรุงเทพเนี่ยส่วนจำนวนมากเนี่ยเดินทางด้วยรถตู้ฮะ
จำนวนมากเลยแหละ
ครับเพราะว่ารถไฟฟ้าก็ไปไม่ถึงนะครับรถเมล์ก็
รถไฟก็ไม่ได้
รถเมล์นี่ก็นั่งกันสองชั่วโมงไหวฮะสมมติบ้านคุณอยู่งามวงวานคุณมาทำงานมาบุญครองเงี้ย
เออ รถไฟก็ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง
เออคุณไม่มีทางอยู่แล้วคุณก็นั่งรถตู้นะครับหรือว่าคนที่ไปสิงห์บุรีคนที่ไปรอบๆกรุงเทพระยะเวลา
เออ เออ ก็ซื้อมอเตอร์ไซค์อย่างอาจารย์เนี่ยคนละคัน
โอ้สามร้อยกิโลไม่ไหวอะครับผมยังหลับในเลยครับบางวันนะฮะดังนั้น ประเด็นเนี่ยคือว่าไอ้การที่ไปไล่บี้ของแบบนี้มันไม่ยากครับแต่การจะหาทางออกที่มันยั่งยืนเนี่ยมันไม่ง่าย
แต่ยั่งยืนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ยากมากนะอาจารย์
ครับ
อันนี้ด้วยด้วยประสบการณ์ที่ผมเคยไปเกี่ยวข้องมาบ้างเนี่ยนะ
ครับเคยคุมวินรถตู้บ้างฮะ
การ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เคยอยู่ในฝ่ายการเมืองแล้วเนี่ยพยายามที่จะตั้งกฎกติกาตั้งแต่สมัยตั้งแต่สมัย
เออยุคพี่เป็นไงตั้งแต่เข้าไปตั้งแต่ไทยรักไทย
ตั้งแต่สมัยพรรคพลังธรรมจำได้ไหมพรรคพลังธรรมเคยหาเสียงพลตำรวจโททักษิณชินวัตรตอนหัวหน้าพรรคพลังธรรมเนี่ยหาเสียงว่าจะจัดการจราจร
อ่า อ่า อ่าก็บอกว่า อ่าภายในหกเดือน
การเจรจาเรื่องรถตู้สมัยนั้นเนี่ยนะ
ครับ
ยากมากเลยเราพยายามที่จะบอกว่ารถโรงเรียน จะต้องทาสีให้ชัดเหมือนต่างประเทศนี่รถโรงเรียนเห็นชัด
ครับ ครับ ครับสีเหลืองดำ
เขาก็บอกว่าไม่อยากให้ทาสีเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอไม่ไม่อยู่ในภารกิจที่รับนักเรียนแล้วเนี่ย
ทำอย่างอื่นไม่ได้
ก็จะไปทำอย่างอื่น
อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยการจัดประเภทพวกนี้มันต้องทำตั้งแต่แรก
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยการต่อรถตั้งแต่แรกก็จะต้องมีการออกแบบพิเศษเพราะรถตู้เนี่ยมันเข้าเข้าออกทางเดียวถูกไหม
ครับ มีความปลอดภัย ครับ
ประตูเดียวแต่จริงๆรถตู้อาจารย์รถตู้พวกรัฐมนตรีพวกเศรษฐีเนี่ยเขามีสองประตูนะ
ครับ ใช่
สองข้าง
ครับแล้วก็รถตู้พวกเศรษฐีหรือว่าพวกอดีตรัฐมนตรีนี่ก็จะมีที่นั่งน้อยฮะ
ถูกไหม อ่า
ไม่ใช่ว่าเบียดกันเหมือนรถตู้ปลากระป๋องที่นั่งกันนะครับ
เอาเขายอมรับ
เก้าอี้ที่แคบมากฮะ
แต่ที่ผมที่ผมจะบอกก็คือว่ารถตู้มันทำสองประตูได้
ใช่แล้วทำทำไมอ่ะ
ถูกไหมเพื่อให้ทางเข้าออกได้
เอ่อไม่แต่ครับแต่เขาก็ขึ้นจากฟุตบาทข้างเดียวอะพี่
อ่า ไม่ใช่แต่ว่าการนี้ก็ก็ต้องก็ต้องกลับมาสิการตั้งกฎกติกาการจอด
เอ่อ ใช่นะครับ
ถูกไหมฮะการจอดอย่างไรการเข้าไปจอดอย่างไรการรับคนการต่อคิวอย่างไร
ครับ ครับ
แล้วก็การขายตั๋วอย่างไร
ครับ
นะครับเพื่อตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ว่าคนที่ทำธุรกิจ ไม่ดี
ฮะ
ไม่ได้ไม่ไม่แล้วไม่ควรทำคนที่ทำธุรกิจเนี่ยผมเห็นด้วยกับอาจารย์เขาเขามา serve need บางอย่างความต้องการบางอย่างที่ขาดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเองเมื่อมีรายได้จากตรงนี้รัฐเองก็จะต้องสนับสนุนโดยการไม่ใช่แค่ไปตั้งกฎ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
แต่อาจจะบอกว่าถ้าเกิดรถตู้คันไหนทำถูกอ่าผมลดภาษีให้ผมไม่เก็บภาษี
ครับ อ่า ครับ
นะครับถ้าทำถูกไม่ถูกเก็บใต้โต๊ะอยู่แล้ว
หรือมันไปเกี่ยวกับการ หรือมันไปเกี่ยวกับการต่อใบอนุญาตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่า
อ่าใช่ไหม
มีระบบให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถที่จะเอ่อ ตามตามติดตามได้นะครับเช่นอ่ะนี่ขึ้นรถตู้คันไหนแล้วรู้ว่าขึ้นไหนเขาส่งข้อมูลไปบอกคนอื่นได้
เออ หรือคนขับเมาอยู่
อ่าอันนี้เพราะว่าระบบตอนนี้ที่ Uber กับ Grab เนี่ยมันมันเป็นที่นิยมเนี่ยนะครับก็เพราะว่าตอนนี้ถ้านั่งรถไม่ว่าจะ Uber หรือ Grab เนี่ยเราสามารถส่งข้อมูลให้คนที่รู้จักเรารู้ว่าเรานั่งอยู่บนรถคันไหนแล้วเส้นทางเดินรถไปทางไหนได้
แต่ส่วนใหญ่เขารู้นะว่ากิ๊กนั่งคันไหน
ใช่แต่ว่ารถตู้เนี่ยมันก็เลยมีเรื่องอุบัติเหตุมีเรื่องของ
ใช่
ภัยอันตรายจำนวนหนึ่งแต่เราอย่าไปเราอย่าไปเอาจุดนี้มาอ้างว่าต้องไม่มีรถตู้หรือ
อ่า
ต้องควบคุมรถตู้ให้เข้มงวดซะจนมันไปกระทบกับการเดินทางของผู้คน
ถูกต้อง
นะครับมันมีเรื่องใหญ่กว่านั้นนะครับผังเมืองเราถ้ามันไม่ดีพอเนี่ยนะครับอนุสาวรีย์ชัยไม่ว่าคุณจะไปบังคับให้ไปอยู่แถวไหนเนี่ยมันก็คือหมอชิดสามเนี่ยฮะ
อ้าว
ใช่ไหม
เรื่องเล็กลงไปนิดหนึ่ง
ครับ
Grab Bike
ครับ
แล้ว Bike ก็ทำไงเหมือนกันหลักการเดียวกัน
Grab Bike ครับจริงๆบางทีมันก็พูดยากนะครับว่าเราจะไปจัดระเบียบอะไรเพราะว่า มันก็
แต่ในโลกนี้เขาทะเลาะกันเยอะนะอาจารย์ เวลา Uber ก็ถูกทะเลาะนะเพราะว่ารถเขาสหพันธ์รถแท็กซี่คนที่ทำมาหากินหรือคนที่ขายเสื้อวินอยู่เนี่ยเขาต้องไม่
ครับ
happy อยู่แล้ว
ใช่
อยู่ดีๆพิษพงษ์สวัสดิ์ตั้งวินเองป้ายดำ
อ๋อครับแต่ว่า
ใช่ไหม
Uber เนี่ยผมจำได้ตอนตอนตอนอยู่อเมริกามันมี
Grab พิษ อุ้ยตายแล้ว เหมือนแบรดพิตเลย Grab พิษ
โอ้ Grab ไปไหนจะมาจับผมไปไหนนะครับ
<laughs>
ก็ในอเมริกามันขึ้นอยู่กับรัฐนะครับ บางรัฐเนี่ยเขาก็ใช้ระบบ
ใช่
ที่เจรจาต่อรองได้นะครับอย่าง
อืม
ผมจำได้ว่าบางรัฐเนี่ยอย่างไปบางรัฐเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าอ้าวต่อให้มีแท็กซี่เนี่ยแท็กซี่ก็ยังใช้เลนเดิม
อืม
แต่ว่ามาพ่วงกับบริการ
อ่า
Uber เอาไว้
ใช่
ครับแต่บางรัฐเนี่ย Uber มันก็ช่วยจริงๆนะครับที่ทำให้ระบบแท็กซี่มันดีขึ้น
อ่า
เพราะว่าแท็กซี่เนี่ยถ้าไม่มี Uber มาแข่งเนี่ยนะครับคนที่ขับแท็กซี่นี่ก็จะขูดรีดแล้วก็เก็บเงินแพงแล้วก็บริการแย่นะครับ
เหมือนที่ภูเก็ต
อันนี้ไม่รู้ครับเอาพูดถึงเหมือนที่พัทยาดีกว่าฮะ
เออ
พอพัทยาเนี่ยผม
เอ้ยก็เหมือนลายเมืองนี่
พัทยาเนี่ยผมเจอแบบว่า
ภูเก็ตนี่ก็นักท่องเที่ยวบ่นเยอะนะ
โอ้โห นะครับแม่คุณจอมเอ่อจอมเทียนพัทยาเข้าตัวเมืองพัทยานี่สี่ร้อยฮะผมโบกรถตู้เข้ากรุงเทพถูกกว่า
ถ้างั้นเราก็เสนอว่าคสชควรจะไปจัดทำแท็กซี่ให้พอเพียง
เอ๊ะมันก็
ระบบขนส่งมวลชน
ระบบขนส่งมวลชนมันต้องคิดไปเราแต่อย่าอย่าเพิ่งทำก็ได้รอรอเลือกตั้งก่อนก็ได้นะฮะ
อ่า
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้ Grab Bike เนี่ยมันก็คือคือมันต้องมีวิธีการอธิบายบ้างนะครับว่า
เอางี้ดีกว่าผมผมสรุปผม
ว่ากฎหมายเนี่ยกฎหมายนี้มันมันผิดกฎหมายเพราะว่ามันไม่เป็นไปตามที่รัฐต้องการหรือว่ามันมีวิธีการที่ทำให้มาตรฐานแล้วก็ประชาชนเข้าถึงบริการที่ถูกลงได้ด้วย
โอเค ผมสรุปอย่างอาจารย์ว่าเลยจริงๆแล้วรัฐเนี่ยควรจะมีทัศนคติที่พยายามทำยังไงให้ประชาชนมีความสะดวกสบายมากที่สุด
อ่า ใช่
ถูกไหมแต่ภายใต้ความสะดวกสบายนั้นจะต้องมีมาตรฐานที่เป็นสากลในการรักษาความปลอดภัย
ใช่ ใช่ คือ
และไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบ
อธิบายแบบนี้ไม่ใช่อธิบายว่าเพราะว่า มันไม่ยอมฟังคำสั่งข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็เลยจะเล่นงานนะครับ
แต่ข้าพเจ้าสั่งคนมาตลอดชีวิตนี่
ก็มันต้องเปลี่ยนวิธีการอธิบายครับเพราะว่าอย่างไรก็ดีนะครับไอ้ รัฐบาลที่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยรัฐบาลประชารัฐอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ควรจะ เอาประชาชนไปที่ตั้งก่อนนะครับแล้วก็ดูว่าเอ้ยถ้าประชาชนเขาได้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะรถตู้หรือ Grab Bike เนี่ย
อืม
จะทำยังไงให้มันมีการคงไว้ซึ่งมาตรฐานได้ด้วย นะครับแล้วก็มีประชาชนโอกาสได้เข้าถึงได้มากขึ้นด้วย
เพราะสั่งอย่างเดียวไม่เกิดขึ้นหรอกครับ
ครับ